สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube ทุกๆท่านค่ะ พบกันช่วงบ่ายๆของวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ วันนี้แม่ค้ามีรถไถรุ่น คูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด ดี ที มานำเสนอค่ะ พอดีว่ารถไถ เพิ่งเข้ามาแล้วก็ทางร้านเก็บงานสีเพิ่งเสร็จค่ะ สวยๆเดิมๆเลยค่ะ เสียงนิ่มมากค่ะคันนี้ อยากให้ลูกค้าชาว YouTube ทุกท่านได้ชมค่ะ พอดีรถเพิ่งเก็บงานเสร็จแล้วก็ ยังยังไม่ติดจองค่ะคันนี้ ยังว่างอยู่ค่ะ คันนี้เป็นรถจดทะเบียนปลายปี ห้าสาม ค่ะ มาพร้อมอุปกรณ์ สองชิ้นใบมีดด้านหน้า แล้วก็ผานพวน แอล ซี เอส ค่ะ ยางสวยสีเส้นเลยค่ะ ลูกค้า สวยมากค่ะ ยี่ห้อโอตานิค่ะ โอตานิ สภาพยางประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ยางหลัง แล้วก็ยางหน้าประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าหุ้มเบาะให้ใหม่ค่ะ คันนี้ใช้งานมาแล้ว หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบแปด ชั่วโมงค่ะ คันนี้ไม่ค่อยได้ใช้งานค่ะ ลูกค้าจอด สามารถเป็นรถจอด เป็นรถไล่เดิมๆเลยค่ะคันนี้ คันนี้เครื่องยนต์เดิมๆค่ะ ไม่เคยตัดท่อนคาร์ดค่ะ ไม่เคยทำเครื่องค่ะ คันนี้ขายในราคา สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ขายราคาเบาๆไปเลยแค่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมอุปกรณ์สองชิ้นสวยๆค่ะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด อยู่ต้องคันนี้เลยค่ะ รถเพิ่งเข้ามาได้ประมาณ สองสาม วันค่ะคันนี้ เล่มเอกสารครบพร้อมโอนเลย ทางร้านขายเงินสดค่ะ แล้วก็รับสมาชิกธกส สามารถขอเอกสารยื่นกู้ผ่านธกสได้ค่ะ ทางร้านเราก็มีรถหลายรุ่นค่ะ แต่ว่าก็ติดจองหมดแล้วค่ะ กำลังไล่เก็บงานส่งส่งงานให้ลูกค้าค่ะ ติดจองค่ะ ยันมาคันนั้นก็ติดจองค่ะ สามสิบหกแรงคันนี้ก็ติดจองแล้ว รอเก็บงานค่ะ เดี๋ยวคันนี้เลยค่ะ สวยๆแจ่มๆเลย ขายในราคา สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ส่งฟรีภายใน สองร้อย กิโลเมตรแรกไปเลยค่ะ ทางร้านเก็บงานให้นะคะ ทางร้านเก็บงานเช็ค จุดรั่วซึมให้ค่ะ ในราคานี้เลย สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมเก็บงานให้ค่ะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องบกกอง เช็คลูกหมากลูกปืน จุดรั่วซึมค่ะ รถออกจากร้านลูกค้าใช้งานได้ทันทีเลย ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ ก็สามารถโทรสอบถามแม่ค้าเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ห้า แปด ค่ะ ร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นก็ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านว่าอำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นค่ะ คันนี้เดิมๆค่ะ เครื่องนิ่มมากค่ะ เดิมๆเลย เดี๋ยวถ้าเสาร์อาทิตย์นี้ถ้ารถยังไม่ติดจอง เดี๋ยวแม่ค้าจะรีวิวการทำงานของเครื่องยนต์ให้ลูกค้าทุกท่านได้ชมค่ะ วันนี้ก็ชมรอบๆคันกันไปก่อน แต่แม่ค้า confirm เลยค่ะ เสียงนิ่มมากค่ะคันนี้ ลูกค้าท่านใดได้ไปใช้งานไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สีฝากระโปรงเดิมๆนะคะ ลูกค้าเดิมๆเลยค่ะ เดี๋ยวรอขัดสีแล้วก็สวยค่ะคันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่ะ พรุ่งนี้จะมีรุ่นคูโบต้า แอล สี่ห้าศูนย์แปด ปีห้าหนึ่งเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันค่ะ เป็นรถบ้านเดิมๆเลยสวยมาก เดี๋ยวแม่ค้าจะรีวิวให้ชมนะคะ วันนี้ก็ขอจบการนำเสนอรถไถคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด เพียงเท่านี้ค่ะ ฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะ เดี๋ยวถ้ามีรถไถเข้ามาใหม่เดี๋ยวแม่ค้าจะเอาอัปเดตให้ลูกค้าทุกท่านได้ชมเรื่อยๆค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ